เป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็ภูมิใจค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ได้ทำหน้าที่ว่าจะเป็นเจ้าภาพที่ดีได้ยังไงบ้างสำหรับการประชุม APEC ใน ครั้งที่จะถึงนี้นะคะ ก็นอกจากการได้พูดประชาสัมพันธ์แล้วนะคะ สิ่งที่เรียกว่าเราทำได้ดีกันทุกๆคนก็คือการลงมือทำในหน้าที่ของตัวเองให้ดีอะค่ะ แสดงศักยภาพของประเทศไทยในการที่เราจะฟื้นฟูกลับมายังไงหลังกับที่เราได้เจอกับโรคระบาดโควิด-19 นะคะ แล้วก็ รับว่าอันเนี้ยมันคือเป็นโอกาสที่ดีของพวกเราทุกคนในการที่จะได้แสดงศักยภาพของ ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ความน่าสนใจของประเทศไทยในเรื่องของการเป็นเศรษฐกิจที่ มีการเติบโตที่น่าลงทุนนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีของทุกๆคน ก็อยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคนนะคะ ไม่ใช่มองว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของเฉพาะหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนใหญ่ๆนะคะ พวกเราทุกคนก็สามารถแสดงศักยภาพตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนร่วมของเราหรือ part ของเราของพี่เชอรี่เป็น
ค่ะ
part ไหนครับผม
ธีมของการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ Open Connect แล้วก็ Balance นะคะ ในส่วนของเชอรี่เองจะเป็นเรื่องของ Balance ก็คือเรื่องของสมดุล คือเรานอกจากเน้นเรื่องความเท่าเทียมในการที่จะ มีโอกาสทางด้านเศรษฐกิจต่างๆแล้วเนี่ย มันยังมีความสมดุลจากการที่เราเสียสมดุลไปหลังจากที่เกิดโรคระบาดนะคะ กลับมาสร้างสมดุลอีกครั้ง รวมไปถึงการเติบโตยังไงให้มันสมดุลด้วย ในการที่จะสร้างการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันต้องควบคู่ไปกับสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย มันถึงจะเป็นการเติบโตที่สมดุลและก็ยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับผมให้พี่เชอรี่พูดถึง กล่าวปิดว่า คนไทยต้องรับเตรียมกับกิจกรรมนี้ยังไงบ้างครับงานนี้
ค่ะค่ะ อย่างที่เชอรี่ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของคนไทยทุกๆคนเลย ในการที่เราจะเป็นเจ้าภาพครั้งเนี้ย ว่านอกจากการที่เราจะต้อนรับด้วยความอบอุ่น หรือว่ามิตรไมตรีที่ดีแล้วเนี่ย เรายังเป็นถือว่านี่คือโอกาสสำคัญของเรามากๆ ในการที่เราจะได้ แสดงศักยภาพของคนไทย แสดงถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่รุ่มรวยของเรา หรือความเป็นมาที่ยาวนานของเราที่มันเป็นจุดขายที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในตลาดโลกที่เชอรี่มองว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็รวมไปถึงว่าเราก็พร้อมที่จะเปิดรับวัฒนธรรมหรือความแตกต่างต่างๆด้วย ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีทุกๆคนเลยค่ะ ค่ะ
พี่เชอรี่ครับขออนุญาตถามถึง ธุรกิจ ครับผมตอนเรื่องข้าวเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะโอ้ขอบคุณที่ถามถึงนะคะ <chuckles> ก็ ธุรกิจที่ทำเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมเพิ่งทำมาได้ประมาณ2ปีก็ครบเดือนนี้พอดีนะคะก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าเราเริ่มธุรกิจตอนช่วงโควิดด้วยจากการที่เราต้องการจะช่วยเกษตรกรที่ทำนาข้าวแล้วก็ทำยังไงให้แก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยเราก็ได้พยายามเอา2เรื่องนี้มาเจอกันก็คือสนับสนุนชาวนาที่เขาทำเกษตรแบบฟื้นฟูผืนป่า อันนี้คือหัวใจสำคัญของเรา แต่ทำยังไงให้ธุรกิจของเราอยู่รอดด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเหมือนกัน แต่ว่าเชอรี่ก็เรียนรู้แล้วก็พยายามปรับตัวไปอะค่ะ มีการนำการแปรรูปเพิ่มมูลค่าเข้ามาช่วย ซึ่งอันเนี้ยเชอรี่ว่ามันเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยเลยที่เราต้องเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรของไทย มันก็จะช่วยให้ เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนส่วนมากของประเทศได้ด้วยอะค่ะ
เห็นลงมือเขาเรียกลงมือลงเข้าไปดูแลเองทุกขั้นตอนเลยเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราต้องเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ๆก็คือ มันดีตรงที่ว่าเราต้องทำเองทุกขั้นตอนมันทำให้เราก็เรียนรู้เร็วแล้วก็ได้เจอแบบ เขาเรียกว่าอะไรบทเรียนหนักๆมาเต็มที่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้มองว่านั่นมันคือศัตรูของเราปัญหาไม่ใช่ศัตรูแต่คือโอกาสในการที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแล้วก็แก้ไขแล้วก็เติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นนะคะ <chuckles>
แล้วในเรื่องของศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการกำจัดยังไงเพราะเราก็ต้องเจอปัญหา
อา
เป็นอินทรีย์เพราะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม
ค่ะ
เราเป็นอินทรีย์เนาะกับน้ำ
ใช่ๆของอย่างนาที่เชอรี่สนับสนุนน่ะค่ะพี่ๆในชุมชนเนี่ยเขาเป็นเกษตรอินทรีย์100%อยู่แล้วก็จะไม่มีเรื่องของสารเคมีแต่ก็จะมีวิธีการที่เขาใช้ภูมิปัญญาแบบพื้นถิ่นของเขาอะในการที่จะจัดการเรื่องศัตรูพืชวัชพืชอะไรต่างๆเหล่าเนี้ยค่ะรวมไปถึงบำรุงดินยังไงให้มันสามารถแบบให้ผลผลิตที่แบบเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
มีทริคหรือมีเทคนิคอะไรที่เรารับรู้เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างไหมครับสำหรับกับ partner ทั้งหลาย
โอ้โฮเรียกว่าทุกอย่างดีกว่าค่ะ เพราะว่าเชอรี่ก็ใหม่มากกับเรื่องของวงการเกษตรของประเทศไทยอะนะคะแล้วก็ยิ่งเป็นเกษตรที่ดูแลผืนป่าดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งกระบวนการเลยแล้วก็พอยิ่งมารวมกับการแปรรูปเข้าไปอีกการเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกว่าเราจะทำยังไงให้แบบ มันมีรายได้มาหล่อเลี้ยงบริษัทที่เป็นธุรกิจเพื่อสังคมต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะในการที่จะทำให้ธุรกิจเพื่อสังคมขนาดเล็กในประเทศไทยมันอยู่รอดต่อไปได้เชอรี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้แล้วก็พยายามจะยืนหยัดแล้วก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ partner ที่เข้ามาร่วมกับเราหมายถึงว่าตัวทั้งเกษตรกรเองแล้วก็ผู้สนับสนุนอย่างอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ เชอรี่โชคดีที่เจอแต่แบบพี่ๆตัวจริงอะ หมายถึงว่าเกษตรกรก็เป็นเกษตรกรตัวจริงที่เขาแบบว่าทำจริงๆแล้วก็แก้ไขปัญหานี้จริงๆเขาทำให้เราได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากเขาทำให้เราได้เห็นถึงแบบ พลังในการที่จะต่อสู้ต่างๆอะค่ะก็ถือว่าเป็นแบบ ความโชคดีของเราแล้วก็รวมไปถึงว่าอย่างตัวเราเองอย่างเงี้ยเราไม่อย่างที่บอกว่าไม่ได้มองทุกอย่างว่ามันคือปัญหาเรามองว่าถ้าอันนี้มันติดแล้วเราจะไปต่อเนี่ยเราต้องไปจุดนั้นยังไงเราจะมองไปที่เป้าหมายแล้วว่าจากตรงนี้เราต้องไปยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพอเรามองอย่างนั้นเนี่ยระหว่างทางอ่ะเราก็จะเจอแต่ เพื่อนที่ดีอะค่ะเพื่อนที่ว่าคนนี้จะสนับสนุนเรายังไงได้ อย่างมางานเนี้ยเมื่อสักครู่ก็มีคนที่เหมือนแบบว่าพอฟังในสิ่งที่เราทำก็อยากจะสนับสนุนเราอะไรเงี้ยฉันเลยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ มันเป็นความสุขมากเลยในการไม่รู้นะว่ามันจะไปรอดหรือไปไม่รอดไปยังไงได้แต่ว่าพอมีคนแค่มาเนี่ยหยิบยื่นน้ำใจหรือว่ายื่นมือเข้ามาบอกเราว่าสนใจที่อยากจะสนับสนุนอยากจะช่วยเราก็รู้สึกแบบโห มันไม่โดดเดี่ยวละการเดินทางครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่ายากเหมือนกันเนาะสำหรับกิจกรรมไอ้งานที่ทำอยู่
ไม่ง่ายเรียกว่าไม่ง่ายแต่ก็เรียกว่าสนุกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยอะค่ะสนุกกับการเรียนรู้สนุกกับการแก้ปัญหาค่ะ
เห็นว่าพี่เชอรี่ไปอบรมหลักสูตรอะไรด้วยอันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักสูตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมค่ะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรหนึ่งที่เราได้เรียนรู้บริบทสิ่งแวดล้อมหมายถึงว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยรวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาในหลากหลายมิติหลากหลายแง่มุมอะไรเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเชอรี่เรียนใช้เวลาเกือบๆน่าจะ6เดือนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมเรา
เป็นความรู้ที่ดีมากๆแล้วก็ได้เอามาปรับใช้กับสิ่งที่เราทำรวมถึงว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลโดยตรงนะแต่การเอามาปรับแล้วก็เอาไปต่อยอดอะมันใช้ได้ดีมากเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นศิลปินเป็นดารานักอนุรักษ์ไปแล้ว
<chuckles> ก็ คือจริงๆด้านสิ่งแวดล้อมเชอรี่ทำมาประมาณเกือบ7ปีแล้ว ทำมาเรื่อยๆแต่ที่ผ่านมามันเป็นเหมือนแบบ non profit ไม่ได้เป็นแบบว่าแสวงหาผลกำไรใดๆจนมาเริ่มทำธุรกิจเพื่อสังคมที่เรามองว่าจะทำยังไงให้การแก้ปัญหาเนี้ยมันยั่งยืน ให้มันแบบเหมือนไปต่อได้ตัวของมันจริงๆอะถ้าวันหนึ่งมันไม่มีเรามันก็ยังไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เชอรี่มองไว้ค่ะ
เขาเรียกว่ามีโอกาสแบบว่าถ้าเกิดเราไปเราขยับไปทำอย่างอื่นต่อคนที่เป็น partner หรือคนที่อยู่ข้างหลังเราก็สามารถขยับกิจการต่อไปได้ดำเนินกิจการต่อไปได้
ใช่คือไม่ใช่ว่าเราจะไปทำอย่างอื่นต่อนะแต่หมายความว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเราอะคือเราก็อาจจะไม่ใช่แบบคนสำคัญขนาดนั้นที่จะต้องอยู่ในทุกที่แล้วทุกอย่างมันถึงจะรันไปได้ใช่ไหมคะเราอยากให้แบบทุกอย่างมันไปของมันได้โดยที่ไม่มีเราก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมั่นคงยั่งยืนแล้วก็แข็งแรงเติบโตได้เองค่ะ
แต่อยาก ก็เรียกว่าภูมิใจกับสิ่งที่ทำอยู่แล้วด้วย
ตอนนี้ภูมิใจไหมเหรอคะภูมิใจกับความเป็นนักสู้ของตัวเองดีกว่า
<laughs>
ค่ะภูมิใจกับการที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ท้อและเราก็ยังมีกำลังใจที่จะไปต่อแล้วก็รู้สึกมีความสุขทุกวันในการที่ได้เรียนรู้ค่ะ
แล้วก็พอลงไปอยู่ในสถานที่จริงเข้าป่าเข้าอะไรไปแบบนี้แล้วบอกว่า Wi-Fi ไม่ต้องมีแล้วแต่เป็นการ connect กับป่าโดยตรง
ค่ะค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับไอ้กิจกรรมที่ลงไปทำ
กิจกรรมที่ลงไปทำเนี่ยเขาเรียกว่าการอาบป่าค่ะมันเป็นอีกหนึ่งอันของสิริไทยที่เราคิดขึ้นมา เพื่อที่จะดึงคนให้มาเชื่อมโยงกับป่ากับธรรมชาติเพราะว่าอย่างตัวเราเองอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมาเราถึงมีความรู้สึกว่าเราอยากจะปกป้องธรรมชาติในวันที่ธรรมชาติเริ่มเสียสมดุลแล้วเราจะทำหน้าที่ของเราในการปกป้องเขาได้ยังไงเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าดึงคนให้เข้ามามีส่วนเชื่อมโยงกับธรรมชาติตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ทำให้คนอยากจะออกมาปกป้องกับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น
ครับผมเห็นแล้วเราสิ่งที่เราเห็นไปคือป่าเสื่อมโทรมลงเป็นยังไงบ้างครับพี่เชอรี่ในมุมนี้
มุมของป่าเสื่อมโทรมอะมันเป็นพื้นที่ที่เราเคยไปเห็น แล้ว ต้องเรียกว่า มันไม่เหลือป่าเลยดีกว่า <chuckles> มันไม่ใช่ป่าเสื่อมโทรมมันไม่กลายเป็นพื้นที่เกษตรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นน่ะนะแล้วก็หรือว่าบางทีการฟื้นฟูกลับมาก็อาจจะมีความไม่สมดุลทางด้านระบบนิเวศอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะซึ่ง
อ๋อ
เราเห็นตรงนั้นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะมีหนทางแก้ไขไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า ในขณะเดียวกันเราก็เห็นถึงพื้นที่ที่เขาเคยมีปัญหาแล้วมันแก้ฟื้นคืนกลับมาเป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์ได้เราก็มองว่ามันมีความหวังและมันมีโอกาสถ้าเกิดว่าทุกคนหาทางที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นร่วมกันค่ะ
พี่อ่ะพี่เล่ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยครับผมสิริไทยครับผม
น่ารักที่สุดเลย <chuckles> ขอบคุณนะคะก็ฝากผลิตภัณฑ์ของสิริไทยนะคะสิริไทยเป็นบริษัท ที่ตั้งใจจะช่วยเหลือเกษตรกรไทยนะคะที่ดูแลผืนป่านะคะเราก็จะมีเรื่องของข้าวออร์แกนิกที่เป็นอินทรีย์ 100% จริงๆแล้วก็รวมไปถึงมีสบู่จากน้ำมันรำข้าวที่เป็นแปรรูปอะไรต่างๆนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะใน IG ของ @สิริไทยแบรนด์หรือว่า IG ของเชอรี่เข็มอัปสรค่ะขอบคุณสำหรับพื้นที่ขายของนะคะ
ก็ขอบคุณมากครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
Welcome to Star Society.